สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้เต้ก็อยู่อันวังน้ำเขียวครับพี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศสายน้ำวังน้ำเขียวครับ บรรยากาศก็คักขนาดไหมพี่น้อง ภูเขาครับ ภูเขาแบบ 360 องศาพี่น้อง บรรยากาศก็ดีคักขนาด ลมเย็นๆ ฝนตกจักหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง พอให้มันอากาศก็สดชื่น ถือว่าชุ่มชื้นขนาด อากาศถือว่าก็สดชื่นครับพี่น้อง ครับ เมฆลงต่ำ หรือภูเขามันสูงครับพี่น้อง คักขนาดนะครับบรรยากาศ น้ำใสครับพี่น้อง คืนนี้ฝนก็ตกแฮงครับ มีชิงช้าให้นั่งเล่น ชิงช้าให้นั่งเล่นนะพี่น้อง โอดลนซา คักขนาดนี้ครับ บรรยากาศ อยู่ทางลุ่มก็สิมีตูบให้อยู่ครับพี่น้อง ให้ตูบนั่งเล่น ให้นั่งเซานะ โอ้ มีลิงแล้วครับ เมืองอะนุวง แขวงไซสมบูน บรรยากาศถือว่ามีลมเย็นๆ ฝนตกครับพี่น้อง อากาศก็บ่ฮ้อนปานใดนะพี่น้อง คักขนาดใดบรรยากาศก็ได้ มันได้ฟีลแบบว่าเที่ยวอยู่อันเมืองน่าน จังหวัด เที่ยวแบบว่าอากาศเป็นแบบว่าอยู่จังหวัดน่านครับ จังหวัดภาคเหนือพุ้นละ เชียงนอกเชียงใหม่พี่น้อง คักขนาดครับ บรรยากาศก็ได้ ชิงช้า โอดลนซาพี่น้อง เส้นทางก็ถือว่าดีครับพี่น้อง มาเที่ยวมาหยังนะ งัว งัวงามพี่น้อง เขามันหั้นนะ ซื่อจัดขนาดใดพี่น้อง งัวครับ ตัวงัวก็พอดีขนาดไหมพี่น้อง บ่ใหญ่บ่เล็กปานใด ครับ เข้าพื้นปูน งามขนาดไหนครับ ลมงามขนาดเลยครับ ลมก็ลมเย็นจ่อยๆ พี่น้องเอ้ย รู้สึกหนาวแล้วครับตอนนี้ ห้ามนำเครื่องดื่มประเภทเข้ามาในวังน้ำเขียวเด็ดขาด เช่น เบียร์ เหล้า น้ำดื่ม น้ำหวาน และอื่นๆ เพิ่นบ่ให้เอาเข้ามานะพี่น้อง สะพานข้าม สะพานข้ามลำธารน้ำ ห้วยน้ำ เชือกสองเส้นพี่น้อง ต้องย่างระมัดระวังแน่ สิตกลงไปในน้ำนะ หนาวครับ ครับ อยู่นี่ก็สิมีอัน ตูบ สี่ห้าหลังเด้อ มีเครื่องดื่ม มี เหล้า มีน้ำ มีนม มีขนมครับ
คือจุดนี้เพิ่นจะหามาเบิ่งอยู่ก็มา ฉะนั้นเราก็ต้องมาซื้ออยู่นำเพิ่นอยู่นี่
เอาเบียร์เอาเบียร์เอาเบียร์ มีกาแฟปะกาแฟสด
โอ้ บ่มี
นม
เอากาแฟไปของเรา
ครับ ถ่ายนี่ก่อน เดี๋ยวไปเอามาให้
มาเที่ยวนี่แหละกัน
ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ที่วังน้ำเขียวครับพี่น้อง แหล่งท่องเที่ยวนะ แขวง ไซสมบูน อันนี้นึ่งหยังครับ ไข่ลูกพี่น้อง ห้องน้ำก็อยู่ทางพุ้นละ ไกลๆ พุ้นละครับ คักขนาดนี้ครับ ก็ มีตูบน้อยตูบใหญ่ครับพี่น้อง ไก่ ไก่ ส่ำนี้ครับ เถียงนะ ตูบ บรรยากาศพี่น้อง คักขนาด บรรยากาศนี่ต้องเอากล้องเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปเลยครับ มันงามอีหลีพี่น้อง หยุดถ่ายบ่ได้นะ มันงามคูบ่อน อีก อีก น้ำก็ถือว่าไหลแฮงครับพี่น้อง บ่เลิกเด้ครับ บ่เป็นตาเลิกครับ น่าจะลื่นครับพี่น้อง มันมืดอะนะ มันมีตะไคร่น้ำครับ พู้นครับ ไหลมาไกลๆ พุ้นละครับ บรรยากาศวังน้ำเขียวครับ วิวธรรมชาติเมืองลาวนี่ สุดยอดเลยพี่น้อง กำลังเก็บภาพบรรยากาศอยู่พี่น้อง เทิงยอดเทิงผาครับ บรรยากาศภูเขานะ คักขนาดเลย มีนักท่องเที่ยวอยู่ครับ สองคนครับ อยู่ตู้นึงนะ กำลังเฮ็ดอันแนวกิน ย่างซี้นแบ้พี่น้อง สูงๆ เฮือนไก่ครับ คอกไก่นะครับ ไก่แจ้ครับ มีตูบก็หลายเติบครับ 20 กว่าพุ้นแล้วครับนี่ ตูบนะพี่น้อง ดอกดาวเรืองครับ ไปครับ ไปเบิ่งนักท่องเที่ยวกัน สบายดีอ้าย สบายดี มาแต่ไสครับนี่
ฮะ
มาแต่ไสก็ครับ อ้ายหามาแต่ไส
เขตนี่ล่ะ
เขตนี้เหรอครับเนาะ โอ้ มาเที่ยวบ่ครับ
ฮะ
มาเที่ยวบ่ครับ
แม่น
อ๋อ แล้วสิไปไสต่อบัดนี้
ไปไสนี่ล่ะ
อ๋อครับ คักเนาะครับ วิวบ้านเจ้า
ฮะ
คักเนาะครับ วิวบ้านเจ้าหั้นนะ มีหม่องใดน่าไปแน่ครับบัดนี้
ก็มีแต่นี่ละ ภูหัวโล้นหั้น
อ๋อ ไปมาแล้วครับ
ไปมาแล้วแม่นบ่
แม่นครับ
มีแต่เท่านี้ล่ะ
อ๋อ อ๋อ ขอบใจเด้อครับ ครับ ทางลุ่ม ทางลุ่มก็เป็นตามื่นนะครับพี่น้อง เทิงผาพู้น สูง สูงหลายแฮง มีชิงช้าให้นั่งเล่นครับนี่ ชิงช้านะพี่น้อง ชิงช้าน้อย ชิงช้าใหญ่ มีสองอันครับ ชิงช้าอันหนึ่งอยู่อันบ่อนจอดรถพู้น พู้นละครับ แป๊บนึง
นี่ครับมาแล้วครับอาหาร
ปิ้งแบ้ก็มาแล้วครับนี่
เมนูปิ้งแบ้ปิ้งแบ้
โอ้ปิ้งแบ้บ่
มาแล้วปิ้งแบ้ปิ้งแบ้พี่น้อง มาแล้วครับน้ำเจียวเพียแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย โอเคขอบใจเด้อ ใจ
โอ้ความ
โอ้ยลงนี่เลยลงนี่เลย
เอาขึ้นเลยบ่
ลงนี่เลยมันอันนั้น มันหน่อย
โอ้พี่น้องครับมันกรอบมันลมแห้งเนาะ
ลมแห้ง
ลมแห้งพี่น้องเอ้ย
นี่ลมแห้ง
นี่ครับนี่คือเมนูปิ้งแบ้อยู่แขวงไซสมบูนแล้วก็มีปิ้งตีนไก่พี่น้องเอ้ยกินกับเมนูปิ้งปลาท่าปลาแดกเนาะ
โอ้อาหารเที่ยงข้างบนนี่
ครับสุดยอดสุดยอด
เป็นสุดอลังการนี่ได้นี่นะ มีปิ้งแบ่ จำเจียวเขี่ย
เนี่ยละ
เจียวโอดนี่นะ
เที่ยวใบบอนเนาะ
ครับพี่น้อง ปิ้งแบ้ครับ น้ำแจ่วครับแจ่วขม ครับแล้วครับข้าวเหนียว ถือมาแต่เงื่อนครับ อำดำอยู่ กับแจ่วครับ ขออนุญาตใช้มือเลยผมนะ ปิ้งปลาครับ แซ่บมากเนาะ นี่ก็ปิ้งไก่ครับ กับข้าวก็แซ่บบรรยากาศก็ดีครับพี่น้อง ครับพี่น้องหลังจากที่กินข้าวแล้วอยู่วังน้ำเขียว กินกับบรรยากาศครับพี่น้องหลังจากที่กินข้าวแล้วอยู่วังน้ำเขียวนะ บรรยากาศก็ดีกับข้าวก็แซ่บพี่น้องเอ้ย บรรยากาศสิ ไปแล้วเด้อบัดนี้ไปต่อนะพี่น้องไปเบิ่งน้ำตกไปเบิ่งบรรยากาศอยู่น้ำตกครับ นี่แหละครับสิไปเบิ่งแม่น้ำมันไหลมาแต่น้ำตกไปแล้วนี่ น้ำตกไหลมาครับ บ่าวติ่งครับ ได้มาพบพ้อกันอีกแล้ว สบายดี หนุ่มผู้สาวครับมาเที่ยวมาพักผ่อนนะพี่น้อง วันหยุดวันหยุด
แขกคนมาเที่ยวหลาย
ถ้ามันเป็นช่วงแบบอากาศดีๆ สิเต็มพร้อมเนาะผมว่า
ช่วงเทศกาลตอนแรก
ตอนแรกครับ อ๋อ ครับมาจ่าย ค่าบริการครับพี่น้อง จ่ายค่ากับข้าวนะครับปิ้งปลานิลปิ้งตีนไก่ ตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง ตำข้าวปุ้นนะครับเนาะอันนี้
ข้าวปุ้น
เส้นใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ย คือเส้นใหญ่เลยครับ
อันนี้ข้าวปุ้นเชียงขวางมันก็ตั้งเส้นใหญ่แบบนี้แหละ
อ๋อครับ คักขนาดไหมบรรยากาศ นะครับอยู่นี่ก็สิมีอีก หม้องหนึ่งนะตูบ ห้าหกหลังบ่เด้พี่น้องตูบไปได้ คักขนาดไหมบรรยากาศ อ้อมรอบไปด้วยภูเขา นะครับ บรรยากาศ ก็มีอันหม้องเล่นเปตองนำครับ กีฬานะกีฬาเปตองครับ นักท่องเที่ยวก็ถือว่าหลายเลยครับมาพักผ่อนมาเที่ยวกันหั้นนะมากินอัน ข้าวมากินข้าวยามเที่ยงยามแลงพี่น้อง มากินข้าวมากินดื่มกันครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเฮือนครับ เป็นห้องพักของคนขายนะ เป็นเจ้าของที่นี่นะพี่น้อง บางทีก็โอกาสหน้าก็สิมีอันแบบว่า มีอันทัวร์ครับพี่น้อง ทัวร์อยู่นี่หมด บรรยากาศม่วนๆ ครับ อยู่วังน้ำเขียวพี่น้อง นักท่องเที่ยวก็ถือว่าหลายเลยครับ มาพักผ่อนมากินดื่มกันนะครับพี่น้อง กินข้าว ข้าวเที่ยง ข้าวแลง ข้าวหยัง อะไรวะ ครับพี่น้อง ผู้สาวไซบุรี ไซสมบูรณ์สิร้องเพลงให้สู่ฟังได้บัดนี้ ธรรมดาครับ ร้องเพลงม่วนขนาดเลย ร้องนะพี่น้อง สะพานครับพี่น้อง สะพาน สะพานข้าม สะพานข้ามขัวแห่งน้อยนะ บรรยากาศครับ บรรยากาศก็ถือว่าดีเลยครับ ได้บรรยากาศวิวก็ดีครับพี่น้อง คักขนาดไหม บรรยากาศสุดยอดเลย ธรรมชาติเมืองลาว
ไป บ่ไกล ขี่รถจักรก็ได้ โอเค บ่ไกลเนาะ
บ่ไกล บ่ไกล เฮานำหน้าได้
บ่ไกลหลาย
เต้ตะลอนทัวร์
ครับ สวัสดีครับ
ดี ฝน
บ่าวติ่งครับ บ่าวติ่งแชนแนล ช่องดังของอันไซสมบูรณ์
สบายดีเด้อ สบายดีท่านผู้ชม
สบายดี
คักบ่บรรยากาศ
คักครับ แต่ก็หนาวจักหน่อยหนึ่ง
นี่แหละจุดโดดเด่นเลย นี่ก็คือ
ภูเขานะครับเนาะ
เขาแม่น
จุดเด่นครับ ไฮไลท์ของที่นี่ครับ เอาครับ บัดนี้ก็สิไปต่อแล้วบัดนี้ เฮาสิไปต่อใช่ครับบัดนี้
ไปอันนั้น ทางอันนั้น แม่นน้ำตก
น้ำตกนะครับเนาะ
แม่นๆๆ
ครับ เส้นทางเฮาสิไปน้ำตกบัดนี้ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ เดี๋ยวผมสิเอาของไปไว้นำรถครับบัดนี้ ไปอันเบิ่งบรรยากาศอยู่น้ำตกนะพี่น้อง